และในวันนี้ความโรแมนติกจะเกิดขึ้น ที่ห้องบันยันบอลรูมชั้น สิบ กับคนในครอบครัวของ MasterChef
ใครอะ
และเป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา
งานแต่งว่าโอ้ยขนลุกเลยงานแต่งใครงานแต่งใครขนลุก
นั่นก็คือ พิธีมงคลสมรส บอล MasterChef ซีซั่น สาม กับเจ้าสาวของเขา
มันคืองานแต่งงานจริงๆ งานแต่งงานของจริง
ผมเนี่ยติดตาม Facebook ของพี่บอลผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากแล้ววันนี้เราจะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานของเขาอ่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
เป็นเกียรติมากๆที่วันนี้เราจะได้มาวันที่สำคัญที่สุดของเขา
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นและกลัว
แน่นอนว่าอาหารในงานเลี้ยงทั้งหมด พวกคุณต้องเป็นคนทำ
เออเออสตัน
มันนั่งร่วมงานไม่ได้หรอ
ยิ่งงานแต่งมันยิ่งกดดันเราจะพลาดไม่ได้เลยนะ
งานแต่งงานอ่ะเป็นเรื่องจดจำแล้วเราเนี่ยจะไปทำงานเขาพังหรือเปล่าอ่ะ
และสไตล์อาหารที่จะเสิร์ฟให้แก่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก็คือ
คือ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 
โต๊ะจีน
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนคนต้องกินอิ่มแล้วก็ความไวเนี่ยอย่าให้เขารอนานซึ่งสองเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องซีเรียส
ถ้าอาหารหนึ่งชุดออกมาแล้วมันดีทุกคนก็จะเห็นดีเห็นงามไปด้วยกันถ้าเกิดมันออกมาแล้วมันไม่ดีอ่ะยกโต๊ะเลยนะ
และวันนี้แต่ละทีมจะต้องทำอาหารทั้งหมด สี่ อย่าง ซึ่งประกอบไปด้วยอาหารเรียกน้ำย่อย ซุป อาหารจานหลักและของหวาน โดยพวกคุณจะต้องใช้วัตถุดิบที่กำหนดให้ในการปรุงอาหาร
คิดเองเหรอ
คิดเองนี่คือหนัก
เฮ้ย นั่นไงนั่นไง
กรรมการค่อยๆเดินไปหลังกล่องพวกเราทุกคนก็ขนลุกซู่
พอเห็นกล่องสี่กล่อง เอ๊ะ นี่มันคือ invention test ในทีม challenge เหรอ
หวังว่าวัตถุดิบที่ได้มาจะเป็นวัตถุดิบที่สอดคล้องกับโต๊ะจีนนะ
วัตถุดิบที่พวกคุณจะต้องนำไปทำอาหารเรียกน้ำย่อยหรือสลัด ก็คือ โฮตาเตะ
หอยเชลล์โฮตาเตะ
ได้
เฮ้ย ไฮโซอ่ะ
แน่นอนที่ผ่านมาเจออะไรแมลงดาเงี้ยเจอโฮตาเตะทีนึงก็น้ำลายไหลแล้ว
อันนี้คือทำสลัดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
วัตถุดิบที่ต้องใช้ทำซุป ก็คือ lobster
อุ้ย ฮารุฮารามากเวอร์
เป็น lobster โอเคมันเหมาะกับการทำซุป
รู้สึกว่าได้ อันเนี้ยโอเคไม่ยากเกินไป
สำหรับการทำอาหารจานหลักวัตถุดิบที่คุณจะต้องใช้ก็คือ
ปลา
ปลาเต๋าเต้ย
ปลาเต่าเต้ยตัวใหญ่มาก
ในชีวิตเนี้ยกินปลาเต่าเต้ยน้อยมาก มันเป็นวัตถุดิบที่แพงไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ยากนะสำหรับ main course ครั้งนี้
ไฮโซ
และสำหรับของหวานวัตถุดิบที่พวกคุณต้องใช้ก็คือ นมข้นหวานและผลไม้มงคลของจีนค่ะ
ผลไม้
ลูกพลับ
เฮ้ยผลไม้ หวานหวานก็สบายค่ะ
ทั้งหมดที่เปิดมา มันดูแล้วเหมือนมันทำง่าย แต่เราต้องมีเวลาเตรียมวัตถุดิบอะนาน กุ้งก็ต้องแกะเปลือกปลาแล้วก็ต้องแล่ มันมีขั้นตอนเยอะกว่าที่ตาเห็น
แขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงานมีทั้งหมด
ประมาณสามสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบคน
หนึ่งร้อยก็ช็อกแล้ว
แบ่งกันนั่งโต๊ะละแปดคนเท่ากับจะมีจำนวนโต๊ะยี่สิบสองโต๊ะ ดังนั้นพวกคุณจะต้องทำอาหารทั้งสี่อย่างเพื่อเสิร์ฟให้แขกผู้มีเกียรติอย่างละยี่สิบสองชุด
อ่าจานใหญ่
ทำเผื่อไว้เลย
ชุดใหญ่ละวา
รู้สึกว่ามันโหดมากมันดูเหมือนน้อยนะยี่สิบสองโต๊ะแต่เรามีแค่ห้าคนอ่ะห้าคนกับโต๊ะละสี่อย่าง
ยี่สิบสองชุดหนึ่งร้อยแปดสิบคนต้องมาคำนวณอีกว่าคนหนึ่งกินกี่กรัมพอชั่นหนึ่งมีกี่กรัม
ก็คิดว่าถ้าแขกผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยเราทำแล้วมันกินไม่ได้อ่ะ เจ้าบ่าวก็เครียดนะ
Haley Konya, H group.